บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุขคือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอมานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวัน ผมสันทัศน์นะครับรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 21 เดือนมกราคม ในหัวข้อเรื่อง ให้เมื่อยังมีชีวิต และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญ และสามัคคีธรรมร่วมกันในวันนี้ก็ปรากฏใน พระธรรมยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 นะครับ พระธรรมยอห์นบทที่ 9 ข้อที่ 1 ถึงข้อ 12 ก็ได้ปรากฏเรื่องราวและเนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เมื่อพระองค์เสด็จดำเนินไปนั้น ทรงเห็นชายคนหนึ่งตาบอดแต่กำเนิด และพวกสาวกของพระองค์ ทูลถามพระองค์ว่า พระอาจารย์เจ้าข้า ใครได้ทำผิดบาป ชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขา เขาจึงเกิดมาตาบอด พระเยซูตรัสตอบว่า ไม่ใช่ว่าชายคนนี้หรือบิดามารดาของเขาได้ทำบาป แต่เขาเกิดมาตาบอด เพื่อให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวเขา เราต้องกระทำพระราชกิจของพระเจ้าผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ เมื่อถึงกลางคืนไม่มีผู้ใดทำงานได้ ตราบใดที่เรายังอยู่ในโลก เราเป็นความสว่างของโลก เมื่อตรัสดังนั้นแล้ว พระองค์ก็ทรงบ้วนน้ำลายลงที่ดิน แล้วทรงเอาน้ำลายนั้น ทำเป็นโคลนทาที่ตาของคนตาบอด แล้วตรัสสั่งเขาว่า จงไปล้างโคลนออกเสีย ในสระซิโลอัมเถิด ซิโลอัมแปลว่าใช้ไป เขาจึงไปล้างแล้วกลับมาก็เห็นได้ เพื่อนบ้านและบรรดาคนที่เคยเห็นชายคนนั้นเป็นคนขอทานมาก่อน ก็พูดกันว่า คนนี้ใช่ไหมที่เคยนั่งขอทาน บางคนก็พูดว่า ชายคนนั้นแหละ คนอื่นว่า ไม่ใช่ แต่เขาเหมือนคนนั้น ตัวเขาเองพูดว่า ข้าพเจ้าคือคนนั้น เขาทั้งหลายจึงถามว่า ตาของเจ้าหายบอดได้อย่างไร เขาตอบว่า ชายคนหนึ่งชื่อเยซูได้ทำโคลนทาที่ตาของข้าพเจ้า แล้วบอกข้าพเจ้าว่าจงไปที่สระซิโลอัมแล้วล้างโคลนออกเสีย ข้าพเจ้าก็ได้ไปล้างตา จึงมองเห็นได้ เขาจึงถามว่า ผู้นั้นอยู่ที่ไหน คนนั้นบอกว่า ข้าพเจ้าไม่ทราบ คุณผู้ฟังครับนักธุรกิจผู้ประสบความสำเร็จคนหนึ่ง ได้ใช้เวลาช่วงหลายสิบปีหลังของชีวิต ได้ทำทุกอย่างที่ทำได้เพื่อที่จะแจกจ่ายทรัพย์สมบัติที่มี อภิมหาเศรษฐีคนหนึ่งได้บริจาคเงินให้แก่โครงการที่หลากหลายอย่างเช่น การนำสันติภาพสู่ไอร์แลนด์เหนือ และก็การปรับปรุงระบบการให้บริการด้านสุขภาพของเวียดนาม ให้ทันสมัยยิ่งขึ้น และก่อนที่เขาจะเสียชีวิตไม่นานเขาจ่ายเงิน350ล้านดอลลาร์เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนเกาะรูสเวลล์ของนครนิวยอร์กให้เป็นศูนย์กลางเทคโนโลยี เขากล่าวว่า ผมเชื่อมั่นอย่างแรงกล้า ในการให้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ ผมเห็นเหตุผลเพียงเล็กน้อยที่จะชะลอการให้ นอกจากนี้การให้ขณะที่ยังมีชีวิตอยู่มันสนุกมากกว่าการให้เมื่อตายไปแล้ว ในขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่นี่คือทัศนคติที่ยอดเยี่ยมที่สุด คุณผู้ฟังครับในเรื่องของชายตาบอดแต่กำเนิดที่ยอห์นบันทึกไว้สาวกของพระเยซูพยายามที่จะตัดสินว่าใครทำผิดบาป พระเยซูกล่าวถึงคำถามของพวกเขาเพียงสั้นๆว่า ไม่ใช่ว่าชายคนนี้หรือว่าบิดามารดาของเขาได้ทำบาป แต่เพื่อที่จะให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏในตัวของเขา เราต้องกระทำพระราชกิจของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามาเมื่อยังวันอยู่ นี่คือคำตรัสของพระเยซู คุณผู้ฟังครับถึงแม้ว่างานของเราจะแตกต่างอย่างมากจากการอัศจรรย์ที่พระเยซูได้ทรงกระทำ และไม่ว่าเราจะต้องสละสิ่งใดก็ตาม เราจะต้องทำด้วยใจที่พร้อมและก็เปี่ยมด้วยความรัก ไม่ว่าจะด้วยเวลาด้วยทรัพย์สมบัติ นะครับหรือการกระทำ เป้าหมายของเราคือให้พระราชกิจของพระเจ้าปรากฏ คุณผู้ฟังครับ เพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกจนได้ทรงประทานให้กับเรา เพราะฉะนั้นขอให้เราได้ตอบแทนด้วยการให้ขณะที่เรายังมีชีวิตอยู่ คุณผู้ฟังครับขอให้คุณได้ใช้เวลาคิดและใคร่ครวญดูว่า เมื่อพูดถึงการให้ มีอะไรที่คุณยังรีรออยู่ นะครับ และการให้ขณะที่คุณยังมีชีวิตอยู่มีความหมายต่อคุณอย่างไรบ้าง และมาถึงในช่วงสุดท้ายของมานาประจำวันนะครับช่วงเวลาที่เราจะร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระเจ้า ผู้ทรงสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก พระองค์เป็นผู้ประทานสิ่งดีๆให้แก่ข้าพระองค์ทั้งหลาย พระองค์เจ้าข้า ขอทรงโปรดสำแดงว่าสิ่งใดบ้าง ที่ข้าพระองค์ ควรจะต้องให้ ในวันนี้ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของผู้คน และถวายเกียรติแด่พระเจ้า ขอทรงช่วยข้าพระองค์มีหัวใจ ที่จะเป็นผู้ให้เหมือนกับที่พระองค์ มีหัวใจ ของการเป็นผู้ให้ จึงอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีความประสงค์ต้องการติดต่อมายังทีมงานของเราผ่านช่องทางดังนี้นะครับ จดหมายหรือไปรษณียบัตรจาหน้าซองส่งถึงพันธกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35 ปนฝหัวหมาก กรุงเทพ 10243 ผ่านทางเว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02 718 5166-7 และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันนะครับสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยพันธกิจมานาประจำวันผมสันทัดพร้อมทีมงานถือโอกาสลากันไปก่อนพบกันใหม่กับรายการในวันต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
เห็นผู้คนมากมายที่รู้ว่าพระเยซู ทรงเป็นมากกว่าคนธรรมดา ตาบอดกลับหายดี โรคที่เคยเป็นพระองค์ทรงรักษาทรงเห็นคุณค่า ของคนทุกคน สอนถ้อยคำมากมายด้วยเอาใจใส่ ทรงเต็มด้วยฤทธิ์อำนาจยิ่งใหญ่ เปี่ยมด้วยพระปัญญา หาใครมาเทียบได้กับพระองค์ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ กลั้นน้ำตาไม่ไหวเมื่อทรงล้างเท้าให้ ฉันซาบซึ้งในความถ่อมใจ เปลี่ยนท่าทีข้างใน ฉันกลายเป็นคนใหม่โดยพระองค์ ผู้นี้พระเยซู น่าเสียดายที่คนเหล่านั้น ไม่ยอมรับพระองค์แต่สำหรับฉัน จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระเจ้ายอมทิ้งอำนาจยิ่งใหญ่ สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด ยอมให้องค์พระบุตร รับสภาพมนุษย์เพื่อช่วยเรา จะไม่รัก ได้อย่างไร เมื่อพระองค์ทนทุกข์บนไม้กางเขน สิ่งที่เห็น คือความรัก ที่มากจนถึงที่สุด รักเรามากที่สุด รักแม้ต้องยอมหยุดหายใจ รักแม้ต้องยอมหยุ ด หายใจ